เมิดมันมันไปออกคันนั้นเห็นบ่
บ่เลขอัน เลขเลขหนึ่งแปดเจ้าเจ้าซื้อหลายๆเรางวดมังหันเจ้าบ่ได้ตามเลยแม่นบ่
อืมบ่ตามจักบาท
ตามแต่ เลขเจ้าส่วนมากคันซื้อแล้วบ่ออกต้องตามแม่นบ่
อืม
บัดงวดมังหันซื้อหกเก้าเก้าหกหลายปานใดก่อ
ห่วยมันตัวละพัน
ป๊าดตัวละพันละงวดนี้คิดว่าสิตามบ่น่ะแผน
ใส่คือเก่าล่ะ
ใส่คือเก่า
เหมือนเงินประมาณสี่ห้าพันเนาะหัวมัน
อย่าฟ้าว
เออเออ
เพิ่นกำลังสัมภาษณ์กันอยู่อย่าเฝ้า
ที่ว่าคิดว่าสิตามคือเก่าเนาะโอ้คนละเบิ่งหลายหลายแม่
นำสินำตัวนี้แหละ สินำตัวนี้แหละ
โต
แต่ว่ามันไปออกขั้นนั้นคือเก่าทะเบียนรถเห็นว่าสองสองสามเจ็ดอ่ะมันออกตัวนั้นคือืเก่ามันออกขั้นนั้นอีกคือเก่าอือออกขั้นนั้นอีกคือเก่าแต่ว่ามันเอาสามออกซื่อๆเนี่ยสามมันออกเอาไปมามันยังไปออกมอไซค์อีก
อืม อ มมันไปออกขั้นนั่น ไปย่ำ อืม เอาสามออกมันไปอาไปออกขั้นพุ่นสองสองสามเจ็ด
อืม
อืม
ไม่ออกขั้นนั้นคือเก่าแต่ยังว่าขั้นนั้นหัวอยู่เป็นเดือน
อืม
หัวอยู่เป็นเดือนเลยไปป่าเมียว่ามันสิบ่ออกขั้นนี้อีกตี
ที่แล้ว นี่ดอกใกล้บ้านมันสบายแนวเดียวนี่ล่ะ
เออ
ก็เลยบ่สนใจคือว่ามันออกไปแล้วก็เลยบ่สนใจ แต่มันกลับไปออกอีกสองเจ็ดสองคือเก่า
เออ ป๊า
<laughs> นั่นล่ะ
ด
เลยว่าวันนี้สินำคันนี้คือเก่านี่
ก็ตามขั้นนี้คือเก่าเนาะ
อืมสินำคันนี้คือเก่า
ไปไปเบิ่งกันนะขั้นใดข่อยมันเสียดายที่เลขเจ้ามันบ่ออกมันต้องตามมันบ่คันบ่ออกนี่นำคือเก่า
นี่ว่ามันหัวเป็นเดือนมันต้องไปป่า
อืมโอ้มันหัว
ไหนกันไหน
อืม
นี่มันหัวนี่
นี่
เนี่ย
ว่ามันหัวเป็นเดือน
สามตัว
อืม
ปลาแล้วก็หัวคือเก่าหั่นบ่
มาแล้วเลยนั่นมันเลยนั่นมันได้มา
อ๋อมันเลยมาสลับจังซี่เอาเลขสามออก
มันมามาออกเออ
อีกแล้วแม่สามตัวพุ่นน่ะ
อืม
มันได้มาออกขั้นนี้คือเขา
อ่าต้องมีหมู่อ่ะ
อืมมันบ่ออกขั้นพุ่นบ่
แต่ยังว่ามันบอกขั้นผุนมาออกขั้นนี้คือเอายังไงอุตส่าห์สองสองออกแล้วสามเจ็ดออกแล้วมันยังเอาสามออกยังมาออกตัวนี้
พี่แม่เอามาเดี๋ยวพี่มาเบิ่ง ดอกกระเจียวดอกมันรับผ้าด้วย
อืมแต่นายเนาะ บัดงวดนี้เด้มาสิข่อยเบิ่งกันนะเจ้าสินำคันนี้คือเก่าหั่นบ่
ข่อยสินำขั้นนี้แหละเพราะว่าข่อยนำมาหักแล้ว
หัวเป็นเดียนบ่ไปฝาออกสามตัวเต็มเต็มสองสองเจ็ดเท่าเบิ่งเสียง
อื ม อ้าวงวดนี้สินำคันนี้คือเก่าบ่ยอม
เรียกว่าสองสอง
สองเจ็ดสอง
แพ้เนาะพี่น้องเนาะหกเก้าเนี่ยล่ะค่ะ
ข่อยนำขั้นนี้คือเก่า
อืม คันนี้มันบ่ได้หัว
ขั้นนี้กับขั้นนี้แหละ
แต่ว่ามันบ่ทันออก
มันออกแล้วหาหกเด้
นะ
ทะเบียนสามตัวเต็มเต็มเลยเอเลย
อืม เพราะว่าเลขกันเลขหน้าแผนน่ะมันชอบออกน้ำก้นเนาะงวดก้อนนี่เพิ่นซื้อหนึ่งแปดบักหลาย
นี่เด้ หกเก้านี่ ห้าหกนี่ข่อยฝันว่ารถคันนี้นี่ข่อยขับรถคันนี้มันบ่ออกกันมาออกงวดหลังข่อยซื้อพันคูณพันคือกันนี่
อ่า อ๋อมันชอบออกน้ำก้น
เออเรามาออกน้ำก้น แล้วก็นี่สองสองนี่งวดนั้นข่อยก็ซื้อเป็นพันคูณพันคือกันเรามาออกน้ำก้นอีก
อืม บ่ออก แต่ว่างวดนี้เจ้าคิดว่ามันสิออกน้ำก้นคือตัวนี้
ข่อยคิดตัวนั้นบัดนี่
เจ้าคิดว่าตัวนี้ต้องออกน้ำก้น
เออ
สิบ่ได้ขายหน้ามาซื้อที่เฮาบัดนี้
พอข่อยซื้อมามันมันสิบ่ประมาณ งวดหน้าบ่ออกคือลงงวดหลังมันสิมาบาอยู่สองงวดสองสองเที่ยแล้ว
อ๋อคันคันมันมันบ่ออก
บ่ออกงวดงวดต่อไปเราออกงวดรุ่นมันสิออกสองเที่ยแล้ว
ตามเลยแม่นบ่
อืมคือข่อยสิตามตัวนี้สองงวดต่อไป
ตามคือเก่าบ่สนไผบ่สนเลขไผเลยแม่นบ่
ตามคือเขา พอตัวเลขไปข่อยนำตัวนี้เขาเพราะว่าหยังที่มันวนแต่อยู่นี่
อืม อืมวนแต่อยู่นำเรือนนำรถนี่แม่นบ่
วนแต่อยู่กับรถแล้วเห็นว่าเมียก็เว้าอยู่แต่ว่าข่อยบ่เอะใจ
เออเออว่า
เพราะเลขสองเจ็ดข่อยเคยถืออยู่สี่ร้อยงวดนั้นน่ะสองเจ็ดนั่น
เออ เออ
เลขตัวนี้ก็มักอยู่
อ่า
แล้วเพิ่นนั่นเอียงหลวงตาเพิ่นชื่นติมือข่อยไปขุดมันมาเคาะเคาะร้านนั่นยายเฮียไหม
เออ เออ
เจ็ดสองเจ็ดสองอะไรบักใส่คิวบอกกันแต่โทรมาบอกข่อยเดี๋ยวข่อยล่ำเลย
โอ้หลานยายเฮียบอกเลขติ
หลวงพ่อเพิ่นไปไหว้นี่
โอ้โอ้หลวงตาบุญชื่น
เออ เจ็ดสองเจ็ดสองเคาะน่ะเราเพิ่น
อืม
มาเกินมันเป็นเด็กดังอายุกับอายุเพิ่นพอดีเจ็ดสอง
อืม
อันน่ะร้านเพิ่นบอกว่าเจ็ดสองเจ็ดสอง ถ้ามันเพิ่นโทรมาตีมือมืออันที่เพิ่นไปน่ะข่อยไปเสียหญ้ามันของยายนงว่า
อืม อืมอืม
นั่นล่ะกลับมาเพิ่นไป ท่านบอกข่อยที่ข่อยล่ำเลย
อืม
ว่ามันตกถือกับเลขรถเจ้าของแล้วเมียก็เว้าอยู่แต่ว่าว่ามันออกหมดแล้วเออมันหัว
ว่ามันหัวดูเนาะ ปลาแล้วก็หัวคือเก่า
นั่นล่ะก็เลยมาออกคันนี้
แต่ว่าเจ้าบัดบ่ได้ซื้อเจ้าบัดมานำแต่คันพี่เนาะ
อืม ข่อยนำแตะคันนั้นเพราะว่ามันออกไปหมดแล้วนะ
แต่ว่าส่วน
มันบัดดันออกสามบอกนี้มันเดียด
อืมมันเอาสามออกเนาะมันเอา
มันเอาสามบอกแล้วมันมายังสามตัวก็
มันเอาเลขสามออก เอาเลขสามออกมันเหลือแต่มันเลยออกสองสองเออ
เออ สองสองเจ็ดสอง
เออมันออกสองเจ็ดสองเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
แต่ว่างวดนี้เจ้าสิตามคันนี้แม่นบ่
ไปนำคันนั้นล่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหลายมันบ่ออกเพิ่นว่ามันชอบออกนำก้นหนึ่งแปดงวดก่อนนี่ก็ซื้อหลายบ่ออกมาออกนำก้นนะคะ งวดนี้เพิ่นว่าสิตามคือเก่า นะคะ
เดี๋ยวเขาอยู่
นะคะเพิ่นก็สิซื้อตัวนี้ล่ะค่ะข้างหน้าบ่เกี่ยวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสินำ ซื้อบ่น่ะแผนซื้อห้าเก้าบ่เพิ่นสิซื้อแต่หกเก้า
บ่ค่อยเล่นแต่หกเก้า
เอ้า
ก็ค่อยบ่ซื้อ
ห้าเก้าบ่ทันออกนี่นะแผน
อืม
เจ้าเจ้าสิซื้อแต่หกเก้าติ หัก
ซื้อแต่หกเก้า
อ๋อ สิซื้อแต่หกเก้าห้าเก้าบ่ทันออกนะคะ
คิดว่าไส
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเลขตัวใดก็ตามถ้ามันบ่ออกแล้วนำเลยเพิ่นว่างวดก่อนนี่ก็หนึ่งแปด ลืมนำมันก็ออกหนึ่งแปดเต็มๆเลยนะคะบัดงวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหกเก้าบักหลายเลย ทะเบียนรถเพิ่นมันบ่ออกเพิ่นว่าเพิ่นตามคือเก่านะพี่น้องเนาะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ ว่าถือเลขหลายก็เอาเลขมาแต่ใส่
เลขนี่ล่ะเลขพ่อใหญ่
กับอันเลขอ่างน้ำมนต์ตรงกันแน่เนาะ
เออ
ได้เห็นเห็นนำเพิ่นบ่เลขอ่างน้ำมนต์
เลขพ่อใหญ่ บ่บ่ได้เห็นแต่ว่า
พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่เป็นหยัง
พ่อใหญ่เลาตายแหม
อ๋อตายอายุแปดสิบเอ็ด
เออแปดสิบเอ็ดคนก็เลยซื้อแปดหนึ่งหนึ่งแปดไปนี่
อืมแต่ว่าถือบ้านนี้รู้สึกว่าข่อยนับเบิ่งนี่
อืม
รวมๆหลายๆเจ้านี่รู้สึกว่าสามแสนบ่อยู่ได้บ้านเฮาเนาะ
เออได้อยู่น้องสาวมันก็ได้อยู่ยายเพิ่นก็จับอั่น
อืม อา
แปดหนึ่งหนึ่งแปดละให้
อืม
จับไอ้ลอตเตอรี่ให้
อืม
เลาก็เลยได้
อันยายเลาเป็นหยังเลาคือจับเลขให้หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เอาเลาก็อยู่เรือนซื่อซื่อแหล้วเลาก็เป็นผัวตานั่นแหล้ว
อ๋อ
<laughs> ผู้ตายน่ะ
งวดนี้เลาจับให้ไป
บ่ บ่ทันได้จับ
อ๋อบ่ทันจับ ใกล้ๆมื้อห่าเพิ่นจับให้บอกนำแหน่เด้อ
เออเดี๋ยวสิบอกดอก
แบ่งปันเขาเจ้านำแหน่
เออ
โอ้เลาจับให้หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะ
ไปเล่นอีกบ่ล่ะอ๋อๆๆ
สรุปแล้วอั่น ยายจ้อยถูกร้อยหนึ่งเด้เนาะ
ร้อยหนึ่ง ได้ร้อยหนึ่ง
แต่ว่าอั่นคุณนายรอถูกหลายปานใดก่อฮึ
แต่ ฮะ
คุณนายเล็ดแหมถูกหลายปานใดก่อ
ได้หลายอยู่พันกว่าบาทอยู่
พันเท่าใดก่อฮึเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์เพิ่นให้มาสัมภาษณ์หมู่เจ้าแหม
พัน
คุณนายรอถูกหลายปานใด
พันแปด
พันแปดป๊า
แต่ผัวเพิ่นบ่อยากให้รู้จัก
เพิ่นถูกพันแปด
อืม
พันแปดอัน
พันแปดร้อย
เพิ่นว่าเลขพ่อใหญ่เลขเลขอายุพ่อใหญ่อายุแปดสิบเอ็ดเนาะเพิ่นเลยว่ามันตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์แหมเพิ่นนำเอาได้พันแปดแต่ว่าเพิ่นบอกข้อยว่าพันเก้าเดะ
ก็ได้แสน อืม อืม ก็สิประมาณ
เพิ่นบอกเจ้าว่าพันแปดติ
สินี่ล่ะประมาณสองพันนี่ล่ะ เออ เว้าจั่งหม้องสุดสุดนี่ก็
เอาเว้าเว้าหม้องสุดๆสองพันเงินติ
เออ สองพันเงิน
อ้ำเมเข้าไปเลยอ้ำ
ป๊า ด
เลาได้สองพันเงิน
มีแต่ล่างอย่างเดียวติเลาถูกนี่
เทิงบนเทิงล่าง
ไปเอิ้นไม่แยงมาเอาเงินไปเร็วๆ
ทั้งบนทั้งล่าง
ล่างก็ได้นำกันกับเอื้อยล่ะ
ไปเร็วไป
เพราะว่าของ ของเอื้อย อั่น
อา
ของเอื้อยอั่นถูกสองแปดแปดสอง
เออไปพอขอไว้ให้
ฮะ
อิหยังเกาะ อิหยังเกาะ สองเจ็ด อือเว้าผิดอือเจ็ดสองอะ
โอ้เจ้าถูกสองเจ็ด สองเจ็ดเจ็ดสองแต่ว่าของเพิ่นมันมีแต่หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
อืม ถูก เลามาถูกนำกัน ซื้อนำเรานั่นสองร้อย
เออ
เลา
เออ
เลาได้สองร้อย แต่ว่าของเอื้อยได้ร้อยเดียว
บ่
อืม
ป๊าดของเจ้าได้ร้อยเดียว
อืม
ของเลาได้สองร้อยแต่ว่าของเลาทั้งหมดนั่นพันแปดรึสองพันก่อ
สองพันล่ะ
เลาถูกสองพันเงิน
เออเลาตั๋วเนาะ เลาตั๋วเราไว้นะ
อ๋อ โอ้ตั๋วไว้จริงๆแล้วเลาถูกสองพันเงิน
ได้สองพัน
ส่วนมากสิเป็นเลขแปดหนึ่งหนึ่งแปดเดะเนาะหลายเนาะเพราะว่ามันตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์แม่นบ่
เออเลข เออ ๆ ๆ เลขแปดหนึ่งอะเลาได้ หนึ่งแปด
อืม นะคะ
เลาได้หนึ่งแปดล่ะ เลาได้หลาย
ได้พันได้สองพันเงิน
เพราะว่าเลขข้างบนเลาได้สองร้อย นอกนั้นก็เป็นข้างล่างเบิด
อ๋อ นอกนั้นเป็นข้างล่างข้างบนได้สองร้อย
อืม
แสดงว่าข้างล่างได้พันแปดข้างบนได้สองร้อย
อืม อืม มันเลยเป็นสองพัน
เลยเป็นสองพันเงินป๊า
แม่น
ดได้ยินเพิ่นว่าเลขอายุพ่อใหญ่ตายตรงกับเลขอ่างน้ำมนต์เนาะเพิ่นว่า
อืม เลาว่ามัน มันเป็น มันเป็นทรงคือพ่อใหญ่หนูตายนี่แหม
อ๋อ
พ่อใหญ่เอาไปถิ้มแม่นบ่ เอาพ่อใหญ่ไปป่าน่ะ
อืมฝนตก
เป็นฝนตกรินเป็นครึ้มครึ้ม เลาเลยว่าเลขพ่อใหญ่หนูนี่ออก
อืมๆ
อั่น
อืมๆ
ออกอายุพ่อใหญ่หนูพู้น ตอนพ่อใหญ่หนูเอาไปถิ้มนี่
อืมๆ
เอาไปป่านี่ ลักษณะเดียวกันกับพ่อใหญ่
อาๆ
พ่อใหญ่แหล่ หั้นล่ะลักษณะเดียวกัน
แต่ว่าฝาโลงบ่ทันออกเดะเนาะศูนย์หนึ่งเนาะบัดนี้หมู่เจ้าสิตามบ่เลขฝาโลงนี่
บ่ บัดนี้ จัก
เพราะ
เบิ่งก่อน
ถ้าถ้าจำบ่ผิดเลขฝาโลงศูนย์หนึ่งเด้เนาะ
ศูนย์หนึ่งติ
เออศูนย์หนึ่งเลขฝาโลงศูนย์หนึ่ง
อั่น บัดนี้ อั่น เลา เลาเอาไปโคกมาเดะ เลามา เลามาจาก อั่น
เออ
ไปป่าไปส่งพ่อใหญ่แล้วแม่นบ่
มันมียี่ห้อเพิ่น
กลับมาเลามานำเอาเลย
เออ อืมต้อง
เลานำตั้งแต่มื้อพู้นมาจนฮอดมื้อ
โอ้ส่ำพอเลาได้สองพันเงินเนาะป๊า
วาน เออ
เรานำแตะมือพูดแม่มือไปป้าป้าแม่
มื้อไปป่าเออ มื้อเอาพ่อใหญ่ไปป่าพู้น
เออ
เออเราซื้อแต่มือไป
เลาเลาซื้อแต่หนึ่งแต่หนึ่งแปดแปดหนึ่งบ่ได้แผนหลาย
หนึ่งแปดแปดหนึ่งละหลายแต่ว่าเลข
ได้ยินวางสั่นละเออเราเล่น
อั่น เจ็ดสองนี่ เจ็ดสองนี่เลาได้นำกันกับเราแหม
เออๆ
เลาไปซื้อนำเรา ที่แรกเลาว่าสิบ่ซื้อเดะ
เรามันอายุพยายจาพอดีได้ยินเราเว้าอยู่แล้วว่าเอิ้นเอิ้นปลาเต่ามานั่นน่ะเราเว้าสู่ฟังนั่นน่ะ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าอายุแม่จ้าพอดีแล้วก็แล้วก็ตรงกับอ่างน้ำมนต์พู้นน่ะ
เลาว่าเลาสิบ่ซื้อเดะอั่นอั่นเจ็ดสองสองเจ็ดนี่ก็ได้
อืม
แต่ว่าพอดีเราซื้อนะเลาเลยว่าเอา
ข่อยบ่รู้ เออข่อยบ่รู้
เอาให้ข้อยนำแหน่สองร้อย
อืม
บัดนี้ตัวเลาฝากเรา เลาได้หลายกว่าเรา
อื
เออ
ม
เราพัดได้แค่ร้อยเดียว
อืม
เรามันใจเย็นแล้ว
คนใจใหญ่เนาะคนกล้าซื้อเนาะเฮาบ่กล้า
ที่ว่าได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิเหลือเลข อันนี้ล่ะ เลขฝาโลงพ่อใหญ่นั่นล่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
เออ เออ เฮาบ่กล้าซื้อคือเขาเจ้าอันซื้อคือเขาเจ้าได้มันก็
แลนแลนแลน แลนเร็วๆเว้ย
นะคะ
แม่นอยู่ล่ะ
ป๊าดดีใจนำเพิ่นเนาะแต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเห็นเลขอ่างน้ำมนต์ที่ลงคลิปนั่นน่ะเพิ่นเลยมั่นใจว่าอายุพ่อใหญ่ต้องเข้าแปดศูนย์แปดหนึ่งเพิ่นเลยนำคัก
แต่เบิดเงิน อือ อืม เว้ยอาจารย์ อาจารย์ไม้ก็บอกเนาะบอกยายหล่องบอกว่า อันอย่าลืมเด้อเลขอายุพ่อใหญ่แหล่เด้อพ่อใหญ่จ้าว่าซั่นว่า
อืม
เลขอายุพ่อใหญ่จ้าเด้อยายหล่องนี่ยังบ่กล้าซื้อนำเลย
แสดงว่าเพิ่นถือหลายนี่
เพิ่นว่ามันตรงกับอะเอา
อาจารย์นั่นถูกหลายแต่ว่า
พระอาจารย์นี่ถือเป็นพันเงินเนาะ
เออ แต่ว่ายายหล่องหันบ่ถูก
ข่อยบ่เข้าไปข่อยบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นซื่อๆข่อยยากครับ
อืม
อืมเออ
อืม
มันบ่แม่น
นั่นแหล้ว
เพิ่นเพิ่นถือหลายปานใดก็ยาย
ข่อย ข่อยยากกับเฮ็ดเวียก
สิบ
ข่อยยากกับเฮ็ดเวียกธรรมดาข่อยขายลอตเตอรี่ข่อยเข้าไปลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่ก็ถือแม่นบ่
ข่อยเข้าไป
ลอตเตอรี่ถูกสามใบ
ข่อยได้เห็นบ่ช่วงข่อยได้ข่อยได้มา
ใบ
อืมแล้วก็ใต้ดิน
เท่านี้
อ่าใต้ดินเพิ่นถูก
อีกเนาะ
ช่วงข่อยเฮ็ดเวียกข่อยบ่มีเวลาสิ
สามสี่เจ้า
อืมสามสี่เจ้าเจ้าละสี่ร้อยห้าร้อยได้ยินว่า
ไปนั่นไปนี่เห็นบ่เออมันยาก
แต่ว่าคนถูกหลาย
อืม
ถูกหลายอยู่
คนถึงหลายครั้งอีหลีถ้าออกสิบเก้าแฮงหลาย
อาจารย์โควิดถูกเป็นแสน
สิบเก้านี่ติ
เออ
อย่าเว้าเลยว่าสิบเก้านั่นกูให้บักใดแท่งมันบ่แท่งให้กูจักบาท
ถ้าออกสิบเก้านี่คนถือเลขหลายครั้งอีหลีถ้าออกสิบเก้า
เลาว่าเท่าใดก็ยาย ยายอาจารย์โควิดได้หลายปานใดก่อ
ยังดีอยู่หั่นว่าเฮาบ่เฮาบ่ได้ซื้อนั่น
เป็นแสนเพิ่นว่า
อาจารย์โควิดได้เป็นแสน
มันบ่ออก
อือ
แต่ว่าพระอาจารย์บ้านเฮานี่ ที่จำบ่ผิดน่ะเจ้าละห้าร้อยเจ้าละสี่ร้อยแม่นบ่
เออ
มีแนวกินแล้ว
เพิ่นได้หลายเติบ
นั่งนี่นั่งนี่
อืม
อยู่สลากกินแบ่งเพิ่นก็ได้สิบแปดเพิ่นก็ได้สามใบ
อืม
ว่าจักใบ
อันนี้แอดมินถ่ายให้เบิ่งนี่คือมันเป็นตัวเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเขาเจ้าถูกหลายบ้านนี่ถูกผู้ละแสนกว่านะคะทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ถูกหลักแสนขึ้นนะคะหลายพระอาจารย์มีสองพระอาจารย์นะคะเพิ่นถูกมีแต่หลักแสนขึ้นแล้วมันตรงกับเลขอายุคนตายอายุคนตายกับแปดหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งนะคะก็เลยเขาเจ้าเลยถูกหลายแสนแต่งวดนี้เพิ่นก็สิซื้ออยู่เอ่อเลขเหลือเลขฝาโลงนะคะศูนย์หนึ่งบ่ทันออกกับอ่าเพิ่นก็สิรอเลขอ่างน้ำมนต์คือเก่านะคะว่าสิเข้ากันบ่แล้วก็สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้สิมีเลข ทะเบียนรถหน้าแผนที่เพิ่นซื้อหลายๆบ่ทันออกคือหกเก้าเก้าหกนะคะ ในคลิปนี้หกเก้าเก้าหกกับศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็สิรอเลขอ่างน้ำมนต์นะคะ ว่าวันศีลใหญ่หรือศีลน้อยอ่างน้ำมนต์สิให้ตัวใดก็ขอสรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้มีเลขศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าเก้าหกขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าคอยตามกันกับเลขอ่างน้ำมนต์นะคะโชคดีสวัสดีค่ะ